ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดโบเบนะครับ ของวันที่ 8 นะครับเมษายน ใกล้สงกรานต์เข้ามาเต็มทีนะครับ มาดูซิบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ก็จะดูคึกคักขึ้นหน่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะวันพฤหัส ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ต้องบอกว่าโอ้โหคนนี่เยอะมากนะครับ เขาซื้อของ ฝากซื้อเสื้อผ้ากันนะครับ กลับบ้านช่วงสงกรานต์ ก็เป็นบรรยากาศนะครับถนนหนทางในกรุงเทพนะครับวันนี้ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ก็อยู่แถวแถว ตลาดโบเบนะครับ ก็คือถนนหลานหลวงนะครับจะไปออก ราชดำเนิน ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยแดดไม่ค่อยแรงนะครับวันนี้ ตะกี้ก็มีฝนตกลงมาปล่อยๆนะ ตกนิดเดียวนะครับ โอ้ต้นอะไรเนี่ยดอกเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นต้น ประดู่นะต้น ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ออกดอกเต็มเลย ไม่รู้ว่าใช่ต้นดู่หรือเปล่านะครับ ไปออก สะพานผ่านฟ้านะครับ ก็เป็นเส้นทางเดิมๆนะครับ หานั่งรถเที่ยวกันวันนี้ก็เสร็จจาก ส่งของตลาดโบเบ้นะครับ ก่อนที่จะหยุด ยาวนะครับช่วงสงกรานต์กลับบ้าน ต่างจังหวัดนะครับ อีกวันสองวันนี้ก็ จะไปต่างจังหวัดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปโหลดคลิปให้ได้ดูกันนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนนะครับ มัวแต่ยุ่งอยู่กับ การเตรียมงานบวชให้กับลูกชายนะครับ ของ Bao rin ครับ เลยไม่มีเวลาไปถ่าย ขับรถเลาะนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหลังจาก เสร็จธุระแล้วก็จะกลับมารีวิวให้ได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ อัปโหลดช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เตรียมงานบวชให้ลูกชายนะครับช่วงสงกรานต์ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็แวะเวียนมาอีกครั้งนะครับถนนราชดำเนินนะครับ ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ครับข้างหน้านี้นะครับ ก็เป็นถนน ที่สวยงามนะครับถนนราชดำเนิน ถนนที่กว้างแล้วก็ สวยงามนะครับไม่มีเสาไฟฟ้า ไม่มีสายสื่อสารนะครับมีแต่ต้นไม้ สองฝั่งนะครับต้นไม้ ใหญ่ก็ขึ้นได้เต็มที่นะครับ สำหรับ ถนนราชดำเนินนะครับตรงนี้ เกาะกลางเขาก็ประดับด้วย ต้นไม้หลากหลายนะครับ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงเป๊ะเลยนะครับ 12 นาฬิกา รถก็ เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็พอวิ่งได้ ครับก็มาถึงแยกคอกวัวนะครับ สำหรับแยกคอกวัวนี่ก็ จะมีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับมายืน รอ รับลอตเตอรี่ไปขายนะครับในงวดต่อๆไป เป็นประจำนะครับ สำหรับตรงแยกคอกวัว ตรงนี้ก็จะเป็น ทางไปสนามหลวงนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับมาออกซ้ายมาทางนี้ก็จะไปทางสนามหลวง นี่ครับ โอ้สนามหลวงนะครับรถทัวร์เยอะเลยนะครับ รถบัสรถทัวร์จอดเต็มเลยไม่รู้ว่าเข้ามาทัวร์หรือมาอะไรกันนะครับ เยอะจริงๆ เขามาทัวร์มาเที่ยวหรือมาอะไรกันนะครับนี่สนามหลวงนะครับวัดพระแก้ว พานั่งรถเลาะซะหน่อยนะครับ ศาลหลักเมืองครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เยอะ ภาพก็อาจจะมืดๆลงหน่อยนะครับเพราะว่าขับย้อนแสง นี่คือบรรยากาศแถวท้องสนามหลวงนะครับวัดพระแก้วนะครับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็จะเป็น วังนะครับสลานลมแล้วก็สวนสลานลม แล้วก็ หน่วยบัญชาการตำรวจตระเวน รักษาดินแดนนะครับไม่ใช่ตระเวนชายแดน หน่วยบัญชาการ รักษาดินแดนนะครับหรือว่ารด.ก็จะวนไปนะครับวนไปวนมานะครับพาเลาะดูซะหน่อย บรรยากาศ สวยงามนะครับแถว วัดพระแก้ว ก็ไม่ได้มา น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้แวะเข้ามาครับ ฝั่งขวาก็เป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ เวลา เที่ยงนะครับช่วงนี้ ถนนหน้าพระลานนะครับเขาปิดการจราจรนะครับ เขาก่อสร้าง อุโมงค์นะครับอุโมงค์ วัดพระแก้ว ด้านซ้ายนะครับก็คือสนามหลวงนะครับ ด้านขวาก็ศาลฎีกานะครับ โอ้สมัยก่อนนี่คนมายืนรอรถเมล์ตรงนี้เต็มเลยนะครับ หน้าสนามหลวงเนี่ย รถเมล์นี่วิ่งไม่ขาดสายกันเลยนะครับ นี่ครับรถบัสรถทัวร์นะครับจอดเต็มเลย รถตู้ด้วย มาทางนี้ก็ จะวิ่งอ้อมสนามหลวงไปนะครับไปทางท่าพระจันทร์ โอ้ต้นไม้สวยงามจริงๆต้นไม้ใหญ่ <laughs> โอ้ ฝั่งซ้ายก็เป็นต้นมะขามนะครับฝั่งขวาเป็นต้นอะไรนะครับไม่รู้ นี่ครับมาทางนี้ก็จะไปออก ถนนมหาราชนะครับตรงท่าพระจันทร์ จะตรงไปไม่ได้นะครับเขา ปิดถนนนะครับสร้างอุโมงค์อยู่นะครับ อุโมงค์ลอดวัดพระแก้วนะครับก็ต้องเลี้ยวขวาไปทางท่าพระจันทร์ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะครับนี่คือทางเข้า มหาลัยนะครับท่าพระจันทร์นะครับธรรมศาสตร์นะครับ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับท่าพระจันทร์ ใบไม้นี่เขียวชอุ่มเลย โอ้ตลับเงินนะครับนี่เขาจำหน่ายตลับพระนะครับ ตลับเงินตลับพุก ตลับสแตนเลส ส่วนมากเขาก็เป็นตลาดพระเครื่องนะ แถวท่าพระจันทร์ ดูต้นไม้มีแต่ต้นสูงๆนะครับน่าจะ20 เมตรได้มั้งเนี่ยความสูงของต้นไม้เนี่ย ถนนท่าพระจันทร์นะครับตรงนี้แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไป ถนนมหาราชนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับ ธรรมศาสตร์นะครับท่าพระจันทร์ รถเมล์รถอะไรเขาก็วิ่งเส้นนี้หมดนะเพราะว่า ด้านข้างสนามหลวงเขาปิดนะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ฝั่งขวานะ นี่ โอ้ รถเยอะนะครับมาทางนี้ก็มืดๆหน่อย นี่คือแถวท่าพระจันทร์นะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นวัดมหาธาตุนะครับ กรมศิลปากรนั่นแหละ ถนนมหาราชนะครับก็จะไปออกตรงท่าช้าง เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนหน้าพระลานนะครับไป สนามชัยนะครับแต่ตอนนี้เขาปิดนะครับ นี่ครับตรงฝั่งขวานะครับก็เป็น ท่าพระจันทร์ท่าช้างนะครับนี่คือการก่อสร้าง อุโมงค์นะครับทางลอด ไปยังวัดพระแก้วนะครับยังดูไม่ค่อยออกนะครับ ไปกันต่อ ตรงนี้คือลานจอดรถนะครับราชนาวีสโมสรนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวมาไหว้พระนะครับมาทำบุญก็เอารถมาจอดแถวนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งซ้ายก็คือกำแพง พระบรมมหาราชวังนะครับ ด้านในก็จะมีวัดพระแก้ว ถนนมหาราชนะครับ จากท่าช้างมาตรงนี้ก็เป็นท่าเตียน เนี่ยที่มีตึก เก่าๆนะครับเขาเอามาประยุกต์ทาสีใหม่แล้วนะครับ น่าจะเลี้ยวได้นะเขาไม่ได้ห้าม เลี้ยวไปออกทางนี้นะครับ ปากคลอง ก็เป็นถนนมหาราชนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดพระเชตุพนนะครับวัดโพ ด้านหลังนะครับด้านหลังวัดโพนะ ฝั่งขวาก็จะเป็นชุมชนท่าเตียน ชุมชนซอยอะไรนะเนี่ยซอยประตูนกยุง นี่ครับ โรงเรียนพระเชตุพนนะ โรงเรียนผู้ใหญ่หรือเปล่า หรือว่าโรงเรียนกศน.หรือว่าโรงเรียนอะไรนะครับ ก็พานั่งรถเลาะนะครับวันนี้ แถวเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ บริเวณใกล้ๆกับสนามหลวง วัด พระแก้ววัดโพนะครับถนน มหาราช ท่าพระจันทร์ ท่าช้างท่าเตียนนะครับ พานั่งรถเลาะกัน ซอยปานสุข ฝั่งขวานะครับฝั่งขวานี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะ เลยตึกชุมชนเนี่ยฝั่งขวาไปเนี่ยก็ รถเมล์เขาเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ ตรงไปก็จะไป ปากคลองตลาดไปสน.พระราชวัง สถานีรถไฟฟ้า ใต้ดินนะครับสนามชัยก็อยู่บริเวณแถวๆนี้แหละ นี่ครับมาทางนี้ก็มาออก ปากคลองตลาดนะ ว่าเราจะไปทางนี้นะครับ มาทางนี้ปากคลองตลาดนะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย ด้านหน้านี่คือปากคลองนะมันต้องเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ มาถนนริมคลองนะครับ คลองคูเมืองนะครับวันนี้น้ำแห้งเลยในคลอง สงสัยแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำทะเลลดนะครับ ดูสิ น้ำในคลองนี่ แห้งเลยนะครับ แถวปากคลองตลาดนะครับบ้านหม้อนะครับตรง แถวนี้นะครับมีแต่ตึกเก่านะครับ ตึกแถวเก่าเลยนะครับถือว่า โอ้โห ยุคโบราณเลยนะครับในตึกแถวนี้ แถวบ้านหม้อนะครับ ก็มาออกตรงนี้นะครับสี่แยกบ้านหม้อ ครับ นี่คือแยกบ้านหม้อนะครับ ถนนพาหุรัตน์ ก็มาถึงสี่แยกพาหุรัตน์นะครับ วกไปวนมา แถวแถวรอบเกาะรัตนโกสินทร์นี่แหละ <laughs> ข้างหน้าก็จะเป็นห้างดิโอนสยามนะครับพลาซ่า ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่แยกพาหุรัตน์ แล้วก็เป็นแยกพาหุรัตน์นะครับ นี่ไงรถเมล์สาย 82 เขาก็วิ่งจากพาหุรัตน์ไปพระประแดงเลยนะรถเมล์สายนะ ก็เลี้ยวขวามาทางนี้นะครับ ถนนตรีเพชรนะครับตรงนี้ ถนนตรีเพชรนะครับ ฝั่งขวาก็โรงเรียนสวนกุหลาบ ฝั่งซ้ายก็ปากคลองตลาดตรีเพชรนะครับ วัดราชบูรณะ ลานสะพานพุทธนะครับ ก็จะขึ้นสะพานพุทธนะครับวันนี้ไป ข้ามไปฝั่งธนนะครับไปวงเวียนใหญ่ นี่ครับ สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ หรือว่าสะพานพุทธนั่นเองนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกนะครับของกรุงเทพ มหานครกันเลยนะครับ สมัยก่อนนี่คนจากฝั่งธน จะข้ามมาฝั่งพระนครนี่ต้องมาข้ามสะพานพุทธเท่านั้นนะครับ หลังจากสะพานพุทธก็จะไปสะพานอะไรนะ สะพานพระราม 6ใช่ไหม แล้วก็สะพานกรุงธนกรุงเทพก็ว่ากันไป ครับ ก็ข้ามมาทางนี้นะครับไป ก็ไปวงเวียนใหญ่ไปคลองสานไป แยกบ้านแขกอิสรภาพนะครับ หรือว่าจะไปโรงพยาบาลศิริราชก็ไปทางนี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งธนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Baorin ด้วยนะครับ สวัสดีครับ